บ่อยนะข่าวคลั่งยานี่นะ
ค่ะ
ล่าสุด ที่จังหวัดสระแก้วฝ่ายปกครองเนี่ยไปควบคุมหนุ่มคนหนึ่งพอคลั่งยาปุ๊บก็ทุบตีทั้งแม่ทั้งน้องสาวเนี่ยโดนทุบตีทำลายข้าวของภายในบ้านเอาเดี๋ยวไปดูคลิปนี้ครับ
หนูอาละวาดทำไม
พวกกูชอบทำไม
บอส
มึงทำไม
บอส
โถ่ ใหญ่แม่
บอสบอส
อะไร
บอส
ปลดมือปลดมือกู
ไม่ปลดบอสปลดไม่ได้บอสสู้เขา
ลุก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 
บอส บอส
ตาตาตาน้องอะคุยดีๆดิน้องเขาไม่ได้ทำอะไรน้องเลย
บอส บอสพูดดีๆ
อืม
เราคุยดีๆดิน้องน้องมี
บอส
น้องมีอะไรอ่ะเดี๋ยวน้องขึ้นไปคุยกัน
อันนี้เจ้าหน้าที่บอสขึ้นไปก็หนูอาละวาดในบ้านอ่ะหนูทำร้ายน้องทำไม
เดี๋ยวขึ้นไปคุยกันข้างบน น้องจะสู้ทำไม
ขึ้นไป คนละที่ไปดิ
อ้าว นี่จับบอสได้แล้วเหรอคะ
บอสฮะคนละบอสครับ
อ๋อคนละบอสนะคะ
คนละบอส
ครับ
ค่ะ
เนี่ยภาพที่ฝ่ายปกครองจังหวัดสระแก้วควบคุมตัวนายกิติทัศน์ทิพย์ทวีอายุ ยี่สิบห้า ซึ่งอยู่ในอาการคุ้มคลั่งเนื่องจากว่าเสพยาเสพติดตะโกนโวยวายด่าทอเจ้าหน้าที่ก่อนที่จะมีการต่อสู้ไม่ยอมให้จับนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยทางศูนย์ดำรงธรรมได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมเนี่ยเมายาเสพติดชอบทำร้ายร่างกายแม่กับน้องสาวของตัวเองทำลายข้าวของภายในบ้านพังเสียหาย ต่อมาได้ไปตรวจสอบในห้องนอนของนายกิติทัศน์พบว่ามีกัญชาอัดแท่งหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกพร้อมอุปกรณ์การเสพยาเสพติดจึงได้มีการ ยึดเอาไว้เป็นหลักฐานก่อนคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป นี่นะ